สวัสดีครับก็ผม Bankgarmo เกม caster แคสเกม Princess Connect Re: Dive นั่นเองครับผมนะ เกมนี้เป็นเกม JRPG ที่ภาพสวยมากครับผมนะ และผมต้องย้ำว่าภาพสวยมาก ผมเล่นครั้งแรกนี่ตกใจมากว่าภาพทำไมมันสวยขนาดนี้นึกว่าเกมคอม แต่ว่าเป็นเกมมือถือครับผมนะ เปิดให้บริการในประเทศไทยแล้วก็ไปโหลดกันได้ใครสนใจครับผมนะ วันนี้จะมารีวิวให้ชมผมนะว่ามีอะไรบ้างแต่บอกเลยว่าภาพสวยแล้วเสียงนักพากย์ก็มีแต่นักพากย์มืออาชีพครับผมนะ แล้วก็ฉาก cutscene ที่อลังการงานสร้างเดี๋ยววันนี้จะมาโชว์ให้ดูครับผมนะ แต่ก่อนอื่นเลยเรามาเปิดกาชากันก่อนครับผมนะ ผมมีเพชรเล็กน้อย ว่าจะมาเปิดกาชาเพื่อหาตัวละครระดับ 3 ดาวครับผมนะทำไมถึงอยากได้ตัวละคร 3 ดาวเพราะท่านเห็นนี่ไหม สาวโลลี่ที่อยู่หน้าปกผมนี่คือ 3 ดาวครับผมนะ เมื่อเลื่อนไปหาตัวอื่น
食べ物くれるんですか？
ภาพธรรมดาไปเลยใช่ไหม นี่คือ 1 ดาว
恋してもいいですかね？
<laughs> นะ นอกจากว่าจะเป็นตัวหายากมีความเก่งแล้ว ภาพก็ยังอลังการกว่าชาวบ้านเขา
主様のような優しい方にお仕えできて、
แต่เห็นไหมว่าตัวละครแต่ละคนนี่น่ารักแค่ไหนครับผมนะ
私は幸せ者でございます。
และทุกครั้งที่เปิดมาจะมีบทพูดแล้วบทพูดนี้ภาษาญี่ปุ่น แล้วก็มีการแปลไทยที่ค่อนข้างที่จะลงตัวครับผมนะ
お願い、
เข้าใจง่าย
そんなにじっと見ないで。
ดูแต่ละอันดิ ดูภาพดิ ภาพมันหรูเกินจริงๆนะ
恥ずかしい
ผมย้ำอีกที ต้องย้ำไม่รู้กี่ที
花は嫌いではありません。
เนี่ยผมนะพวกนี้ก็คือ 1 หรือ 2 ดาว แต่ว่า 3 ดาวนี้เมื่อเราได้มาปุ๊บ
天空より舞い下ろし、
พอมาอยู่หน้าจออลังการงานสร้าง
バイスフリューゲルの剣技、
ดังนั้นเราจะมาหา 3ดาวกันนะผมนะ
その華麗なる姿を見せてやる。
หวังว่าผมจะหาได้ โอเค เราไปที่กาชากันอย่างไวเลยนะผมนะ ตอนนี้มี pick up กาชาผมนะ ตัวละครใหม่จุน เห็นแบบนี้ตอนแรกผมก็นึกว่าอัศวินชายที่ไหนได้เป็นสาว <laughs> คือตอนแรกเห็นกรอนนะอย่างนี้แต่พอฟังเสียงนี่ไงนักพากย์อายาโกะคาวาซึมิครับผมเนี่ย
心配することはないよ。
เป็นผู้หญิง <laughs>
私が全部守ってみせるから。
ไม่รู้ว่าจะเห็นคุณเธอถอดกรอบไหมแต่ก็น่าสนใจมาก โอเคกันผมเปิดเลยแล้วกันนะ ก็มีแบบเพชรเติมหรือว่าเปิด 1 ครั้งหรือว่า 10 ครั้ง แล้วมาลอง 1 ครั้งก่อนไหมค่อยเปิด 10 ครั้งครับผมนะ ท่านก็รู้ผมชอบเปิดแบบ multi 10 ครั้งนี่การันตีตัวละคร 2 ดาวขึ้นไป 1 ตัวแน่ๆครับผมนะ ถ้าเกิดว่ามีอยู่แล้วก็จะกลายเป็นผลึกเทพธิดาแทนก็เอาไว้อัปเกรดได้ งั้นเราก็มาเปิด 1 ครั้งก่อน เซิร์ฟนะ แล้วก็เมื่อเปิดกาชาอู้นี่ไงดูชาเปิดกาชาอย่างรู้เห็นปะ
素敵な仲間が増えますよ。
นึกว่าดู Anime อยู่ สวยเกินจริงๆ โอ้ถ้าเป็นสีเงินนี่รู้สึกจะเป็น 1 ดาวเนาะ
呼んでくれてありがとう。私の女子力見せてあげるわね。
What นอกจากจะมีสาวๆแบบน่ารักแล้วก็ยังมีสาวที่ อาจจะคนละอารมณ์ไปนิดนึงเลย <laughs> เดี๋ยว ตัวนี้ก็มีให้เล่นครับผมนะน่าสนใจ <laughs> ใครที่เปิดไม่ได้ไม่ต้องกลัวผมนะเมื่อท่านเปิดสักพักจะมีแต้มแลกตัวละครเมื่อท่านได้แต้มตัวละครครบท่านสามารถแลกเปลี่ยนตัวนี้ได้ครับผมนะต้องใช้กี่แต้ม300แต้มแหละถ้าเกิดว่าเปิดจะได้ครบ300แต้มมาแลกได้เลยครับผมนะ แต่ว่าผมจะมาวัดด้วยการเปิดกาชารอบต่อไปผมจะเปิด multi จะว่าไปมันมีหลายกาชานะมี Pick Up แล้วก็แพลตินัม รุ่นรับเฉพาะตัวละครด้วยแพลตินัมกาชาก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งครับผมนะ Start Dash อันนี้ก็จะเป็นเพชรเติม คือถ้าเกิดว่าท่านเติมเพชรได้ครบ 1,500 แล้วก็เปิดกาชานี้ได้ 3 ดาวแน่ๆผมนะ เป็นอะไรที่ทำให้ท่านเริ่มเกมได้อย่างแกร่งเลย แล้วก็มีกาชา normal ครับผมนะที่เปิดได้สูงสุด 2 ครั้งต่อวัน เปิดที่ละ 10 ครั้งด้วย 2 ครั้งต่อวัน ก็จะเป็นกาชาที่เอาไว้เปิดหาอาวุธอะไรแบบนี้โอเค งั้นเราก็มา เปิดกาชานี้กันเลยผมนะ multi เผื่อฟลุกได้ 3 ดาวมาลองกันผมจะโชคดีไหม Let's go multi ครับผมนะ ได้อะไรบ้าง มาเนี่ยฉากเปิดกาชาอย่างหรูจริงๆอ่ะ <laughs>
素敵な仲間が増えますよ。
นึกว่าดูเมะอยู่โอ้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  อุ้ย2 ดาวเพียบเลยสีทองนี่2 ดาวเนาะ ผมได้เพียบเลยคาโอริอู้สาวอึม
はいさーい、これからよろしく。私と一緒に歌って踊るさ。
แล้วก็มีเสียงพากย์ผมนะแต่ละคนนักพากย์สุดยอดทั้งนั้น อันนี้ผมมีแล้ว อันนี้ก็มีอีกแล้ว
みんなが笑顔でいられるように
โอ้อันนี้เป็นญาติกับคนเมื่อกี้ป่ะใส่ถุงมือสัตว์เหมือนกัน
日和頑張りま
ถุงมือสัตว์หรือว่ามือเขาเลยอันนี้ก็ไม่แน่ใจเย่โอเค
す。イエーイ。
นี่ได้มาแล้วอันนี้ก็อันนี้ผมก็มีแล้วยูกิ
科学の発展のため、
โอ้มิสกิสาวดาบใหญ่
君の実験への協力が必要なの。
เสียงภาคนี่
よろしくね。
อาระอาระมาครับผมนะสายอาระอาระแน่นอน
わー
<laughs> มิมิ
い、お兄ちゃんと一緒。ミミ嬉しいな。
สายโอนี่จังโลลิเนอ ได้ตัวซ้ำครับผมนะ ซื้อนะโอเคส่วนใหญ่แล้วได้2ดาวครับผมนะผมไม่ได้3ดาวเลยแย่จุง อยากได้3ดาวผมมี3ดาวแล้วตัวหนึ่ง แต่ว่าอยากได้อีกอ่ะ <laughs> อยากได้อีกอ่ะขอมันตีอีกรอบก็แล้วกันนะผมนะ ไม่แน่ ดวงอาจจะดีรอบนี้ขออีกทีได้ไหม
素敵な仲間が増えますよ。
ถ้าไม่ได้เดี๋ยวเราก็ไปลองเล่นตัวที่เรามีกันก่อนผมนะ ได้ปะ no ไม่ได้อ่ะ เลครับผมนะ
お客さん、私に目をつけるとはお目が高い。
ทามากิ น่ารักน่ารักน่ารักมิสกิได้เพิ่มครับผมนะเลพวกนี้ได้ผลึกมาก็ดีผมนะไว้อัปเกรดอะไรก็ว่าโอ้
今ならお安くして。
無してるだけなのでお気になさらずに。
สาวสายเอ็มแน่เลยโซ่พันตัวอันนี้น่าสนใจ <laughs> แล้วก็อัลปาก้าเมื่อกี้สาวอัลปาก้าอ๋อคาวริได้เพิ่มอีกตัว
あなたの後ろの上たち、
แล้วก็ชิโนบุเหรอ
幸せそう。
ใช้ได้ครับผมนะ
きっと。
โอเคนั่นคือการเปิดกาชา2ครั้งครับผมนะรอบนี้ได้2ดาวถือว่าผมดวงดีนะได้2ดาวเยอะมากเลยรอบนี้ แล้วก็จุดเด่นของเกมนี้นอกจากจะมีเนื้อเรื่องที่ภาพสวยงามแล้วก็มี quest แล้วก็อะไรแล้วก็มีเนื้อเรื่องของแต่ละตัวละครด้วยครับผมนะสมมติว่าท่านได้ตัวละครอะไรมาดูภาพดูภาพดูภาพ เน้นภาพอีกทีดูดิ เอาจริงๆนะไม่เพียงแต่ดูเหมือนดู Anime อยู่นะมันดีกว่า Anime บางเรื่องอีกภาพสวยกว่า Anime บางเรื่องอีกบอกตามตรงแล้วจะว่าไปรู้สึกเกมนี้จะมี Anime ด้วยผมนะใครสนใจก็ไปหาดูกันได้มีนะมี Anime ด้วย คือแบบมี Anime จริงๆแล้วภาพในเกมก็สวยมากย้ำอีกทีว่านี่เกมมือถือครับผมนะแล้วเมื่อเราได้ตัวละครมาถ้าเกิดว่าเราอยากรู้จักตัวละครที่เราได้มามากขึ้นเราสามารถดูเนื้อเรื่องตัวละครแต่ละตัวทุกตัวที่เราได้มาได้ด้วยครับผมนะเพื่อความอินกับแต่ละตัวละครว่าสาวคนนี้เป็นยังไงมาจากไหนอะไรแบบนี้ครับผมนะผมเปิดไปดูไหมเมื่อกี้ผมเห็นสาวเอ็มโซ่คล้องผมอยากจะรู้ว่าทำไมคุณเธอถึงเป็นแบบนี้ เรามาดูเนื้อเรื่องของเธอเห็นไหมเมื่อดูเนื้อเรื่องแล้วเราก็จะสามารถได้เพชรได้อะไรด้วยผมนะคือเนื้อเรื่อง cutscene นอกจากทำความรู้จักกับสาวๆแต่ละคนแล้วยังได้เพชรมาเพิ่มอีก อินไปด้วยได้เพชรด้วยครับผมนะเอาไว้เปิดกาชาแล้วเมื่อเรากดมาสามารถเลือกได้ว่าจะดูแบบมีเสียงหรือไม่ครับผมนะถ้ามีก็โหลดนิดนึง แต่รับรองว่าเสียงภาคนี่จะจุใจกว่า มาดูเนื้อเรื่องของสาวคนนี้กันที่ผมได้มา ผมจะรู้ว่าคุณเธอเป็นไงมาไงทำไมพันโซ่
騎士の妖精を乱暴に。
<laughs> กล้องบังป่ะโอเคไม่บังเท่าไหร่
それからその魔の手は空間にも。
ดูดิ เป็นสาวที่เอโร่ยมากครับผมนะอันตรายนะคุณเธอนี่เธอ เย้
はい、
ลิงชุดก็เอโร่ยแล้ว
空間に何かご用ですか？
แล้วมีการแปลไทยที่สุดยอดผมนะฟอนต์ดูก็ค่อนข้างจะดูง่ายครับผมนะ เสียงภาคก็เอโร่ยมากอย่างที่ได้ยินกัน
もしあなた、空間を縛り、あんなことやこんなこと
จะมัดครูกล่าวไว้ทำเรื่องกันอย่างนี้นั่นไงล่ะอะไรเรา
を。このまま空間は従順な奴隷にされるのですね。
<laughs> นี่มันสาวเอ็มจริง แย่นะเนี่ย เวอร์ทำไมเธอถึงเป็นแบบนี้เอาฟิน
それも悪くない。むしろいい。チュル。
ผมเต้าคุณเธอเข้าทีมแล้วผมเนี่ย <laughs> ไม่ทำเหรอทำไมล่ะใครบอกว่าไม่ทำรอทุย
しない。なぜ？
นี่คือผู้ชายจะมาคุยคุณเธอต้องทำให้เธอเป็นทาสรับใช้อย่างเดียวหรือไงเนี่ย เป็นเนื้อเรื่องที่รู้สึกแย่
魔物討伐の仕事を
และก็รู้สึกเอโร่ยไปคนละแบบ
一緒にする仲間を探していたと見える。
ใครตื่นเต้นไม่มีเธอนั่นแหละ
実は魔物討伐に出るのは今日が初めてなのです。
เพิ่งเคยปราบปีศาจครั้งแรกแล้วมีดและโซ่คนเธอเนี่ยไว้ทำอะไรเนี่ยอ๋อไม่ได้เอาไว้ปราบปีศาจเอาไว้ทำอย่างอื่น
少女から大人へのかけるなんて
<laughs> ทุย ผมเปิดได้อะไรมาเนี่ย
さすがの所領。しかしこんなところで。
ทำตรงนี้ทำอะไรไม่ทำอะไรเลย
あれ、
<laughs> โอ้ย
ではこれは一体。
เหมือนที่เขาบอกกันนะผมนะเป็นคนยังไงก็เปิดได้สาวอย่างนั้น <laughs> ทุย โอ้ยระวังระวังคุณเธอ เนี่ยอย่ากรีดดัง ดีนะผมใส่หูฟังไว้
初めからこれが目的だったのですね。
ขอเตือนผมนะใครเปิดได้สาวคนนี้อย่าเปิดดังนะเดี๋ยวคนรอบข้างเขาสงสัยว่าทำอะไร
安全な場所から。
<laughs> เฮ้ย เจอไฟเผาเข้าไปคุณเธอยังฟินเนี่ยมี cutscene ด้วยนะผมนะนอกจากเนื้อเรื่องแล้ว
しかし、この体の激しいほてり、
มันไม่ใช่ความรักเธอเดินเผาอยู่ทุย
これはもしや恋。
<laughs> ผมก็เริ่มคิดขึ้นมานะว่า คุณเธอคิดว่าการชวนไปปราบปีศาจคือแก้เขินนี่แปลว่าเคยมีคนอื่นมาชวนแล้วก็ ใช่ไหม
ナンパじゃない。
คือคุณเธอเข้าใจผิดเหมือนกับว่าคุณเธอเคยโดนแบบนี้มาก่อน
なんてハレンチな勘違いを。というか、
แล้วผลลัพธ์มันคนละอย่าง เป็นอะไรที่น่าเศร้ามาผมนะทำไมมันดราม่าทำไมอยู่กูก็ดราม่าจากเอโร่แกเป็นดราม่า
空間をもてあそぶなんて。と
เอาเป็นว่าเราปล่อยคุณเธอไปก่อนนะผมนะ What มาฟินอะไรอยู่มุมขวาล่างเนี่ยฮะซื้ออะไร ถ้าเราอยากรู้ว่าคุณเธอเป็นไงมาไงก็จะมีเนื้อเรื่องต่อผมนะเมื่อค่าความสัมพันธ์ ได้มากขึ้นระดับความสนิทคูกาไม่น้อยกว่า2ผมนะเมื่อเราสู้กับเธอไปความสัมพันธ์ที่ได้มาก็จะเยอะแล้วก็จะได้ เอาไปดูเนื้อเรื่องต่อผมนะว่าคุณเธอทำไมเป็นอย่างนี้ <laughs> ทำไมทำตัวแบบนี้ฮะทำไมทำตัวแบบนี้แต่นั่นแหละครับผมนะคือในเรื่องตัวละครที่เวลาทุกท่านเปิดได้มาก็มาดูได้ผมนะเพื่อความอิน แต่เมื่อกี้นี่ อินไปหน่อย <laughs> โอเคงั้นเราไปลองดูเนื้อเรื่องหลักกันบ้างครับผมนะอันนี้ที่ผมบอกว่ามี cutscene ที่เท่มากเดี๋ยวให้ดูตัวอย่าง cutscene เล็กน้อยครับผมนะจะรู้ว่ามันอลังการขนาดไหนดูภาพครับผมนะ คุณอยู่ในความฝัน
どこまでも非現実的な
ไม่ว่าที่นั่นคือที่ไหน
美しく尊い夢を。
มันสมจริง ดู นี่เกมมือถือย้ำอีกที Holy shit สวยเกิน แล้วก็นี่จะมีการสอนการต่อสู้แต่แรกครับผมนะตอนที่ท่านเปิดเกมมาก็เจอนะนี่ไม่ใช่เนื้อเรื่องตอนจบนะนี่เนื้อเรื่องตอนต้นเลยเดี๋ยวท่านสงสัยพี่ให้ดูตอนจบ spoil แล้วไม่เนี่ยให้ดูตอนแรกเลยและระบบการต่อสู้ก็จะมีให้ดูผมนะก็จะเป็นแบบว่าตบไป JRPG นี่คือพระเอกอะไรแบบนี้
まだこんな力が残ってたのか。プリンセスナイト。
ทำไมตัวร้ายต้องเซ็กซี่เซ็กซี่
まさかあなたたちがここまでや。
もう一度だけ。
นี่เวลาใช้ทำไม่ตายก็จะมีฉาก cutscene ครับผมนะสวยๆคุณเธอคนนี้หิวได้เลยแบบนี้งอ เหมือนดู Anime ไปเล่นไปดูดิ สวยเกินจริงๆผมหยุดชมภาพไม่ได้อะ คือสงสัยไงว่าขนาดนี้ระดับนี้ทำไมเป็นเกมมือถือ สวยเกินนะ โอ้โหเว้ย เริ่มโดนยิงเสียคนนะผมนะการควบคุมจะว่าไปไม่ยากนะก็แค่ปล่อยไว้เดี๋ยวมันก็โจมตีเราแค่กด skill หรือกด
私たちの力が足りなかったの。
auto ให้หมดก็ยังได้
私たちの願いは
แต่นั้นไม่ต้องกลัวว่าจะควบคุมไม่เป็นหรืออะไรผมนะไปที่
叶わないの。
simple มากโอเคผมนั่นคือตัวอย่าง cutscene ใครอยากดูตัวเต็มก็เข้าไปโหลดเล่นกันเองเลยผมนะผมจะมาโชว์การเล่น เกมสักหน่อยละกันหลังจากที่เราดูนู่นดูนี่เปิดกาชามาเยอะผมนะกด quest หลัก เราจะมีด่านให้เลือกครับผมนะตอนนี้ผมอยู่ที่ด่าน 1-5 ผมนะกดเข้าไป ก็จะบอกว่ามี monster อะไรได้อะไรรางวัลอะไรครับผมนะโอเคแล้วกดท้าทายปั๊บ จากนั้นก็จะมาหน้าเลือกตัวละครผมนะเอาสาวเอโลยมาดิ <laughs> เมื่อกี้สาวเอโลยสุดฟินเขาเป็นสายอะไรมันจะมีสายอยู่นะมีด้านหน้ากลางแล้วก็หลังครับผมนะส่วนใหญ่ที่บอกว่าเป็นตัวละครด้านหน้าคือพวกแท้งเลยทั้งหลาย พวกกลางนี่ก็ อาจจะเป็นตีหนับหนุนหรือว่า sup แต่ข้างหลังนี้ส่วนใหญ่ได้เป็น sup หรือไม่ก็เวอะไรแบบนี้ผมนะมาแล้วแต่ตัวละครด้วยแหละอาจจะมีตัวละครฉีกมา สาวเอโร่ที่แถวหลังเหรอโอเคถ้างั้นก็เอาสาวไปหมุนออกเอาสาวเอโร่ที่ผมดูในเรื่องมาสาวเอโร่สาวสุดเอ็มใช่ผมว่าแล้วไงล่ะตัวล่อศัตรูอ้าวตัวล่อศัตรูในกองหน้าเป็นกองหน้าแหละดูผิดโทษ <laughs> จะติดตัวอย่างบ้าคลั่งบาเรียเวทตัวเองฟื้นฟู HP จากการสูบพลังโจมตีอ๋อ มันก็ make sense นะเพราะคุณเธอ เป็นสาวเอโร่เลยชอบยืนหน้าให้ศัตรูโจมตีเธอเยอะๆสาวเอ็มอะไรเงี้ยทุย <laughs> นะเราลองให้คุณเธอมาอยู่หน้าก็แล้วกันผมมี2ตัวหน้ามีตัวฮิวคนนี้คนนี้เป็นตัวฮิวที่ดีมากอาจจะประจับเดี๋ยวดูจะเห็นหรือเปล่าโอเคอึ๊บนี่คนนั้นน่ะซ้ายสุดคือตัวฮิวที่ดีผมนะได้มาฟรีแต่แรกเลยแนะนำให้เก็บไว้แล้วก็สาวโลลิ สาวสายเซโซที่ค่อนข้างที่จะน่ารักครับผมนะผมก็เก็บไว้เหมือนกันแล้วก็3ดาวตัวเดียวของผมเป็นสายโจมตีกลางก็ว่าไปโอเคงั้นเราก็มาลองกันนะผมนะเริ่ม battle วิธีการเล่นก็อย่างผมบอกไปผมนะค่อนข้างจะ simple เดี๋ยวผมจะ slow ก่อน มันกดเร่ง speed และ auto ได้ผมนะผมจะเอาออกไปก่อน ก่อนอื่นตัวละครเราก็โจมตีแบบอัตโนมัติกับผมนะแล้วก็ปล่อยคนเธอตีไป สาวเอโร่เรายืนอยู่ข้างหน้า <laughs> แต่ละตัวละครก็จะยืนตามตำแหน่งของที่ตัวเองบอกไว้ผมนะ สาวเอโร่ได้อย่าง รอเกตสีฟ้าเต็มก็จะสามารถกด skill ได้ลองกดดู โอ้โห skill สุดฟิน เย้เป็น cutscene สาวเสือโอ้ยสาวยันผมได้แล้วนี่คือสาวยันสายขวานนะผมเนี่ย <laughs> นี่ผมก็ได้มาติดใจในความยันเหมือนกันทีมผมนี่เป็นแต่สาวสายแปลกๆที่น่ากลัวทั้งนั้นเลย โอ้สาวเซโซ
光のご加護。
รู้สึกจะ buff เพิ่มโจมตี heal ตัวเอง buff เพิ่มโจมตีสวย สองตัวนี้ที่ได้มาฟรีนี่คือเป็นตัว sup ที่ดีมากผมนะแนะนำให้ลองใช้ดู แล้วก็สาวนี้3ดาวบัวท่าอย่างเท่ ชอบที่เวลาใช้ท่าไม้ตาย cutscene นี่เท่มากผมนะ
邪魔ですわ。
โอเคสาว โอะตายหมดแล้ว win ครับผมนะ โอเค นั่นแล้วผมนะคือการเล่น simple ใช่ไหมเราแค่นั่งรอกด skill หรือถ้าเกิดเราไม่อยากจะรอเราก็กด auto เลยก็ยังได้ผมนะ หลักๆแล้วเกมนี้อยากให้เน้นเรื่องเนื้อเรื่องถ้าเกิดว่าท่านมาเล่นนะ มันจะได้เนื้อเรื่องและการซึมซาบตัวละครอะไรเยอะ เนื้อเรื่องเยอะมาก แล้วเนื้อเรื่องเมื่อดูก็ยังได้เพชรมาด้วยครับผมนะ ถ้าใครที่อินกับเนื้อเรื่องอยากจะเข้าไปสู่โลกของ JRPG เกมนี้มีท่านได้อย่างเต็มที่เลยครับผมนะ รับรองว่าซึมซาบกันแน่นอนโอเคผมนะขอตัด
分けてしまうのだろうか。
part แต่เพียงเท่านี้ครับผมนะนั่นคือการรีวิวเกม
そうでないとは言うのだ。
Princess Connect Re dive ครับผมนะ ใครสนใจก็มาร่วมเล่นกันได้ครับผมนะ ไปดาวน์โหลดกันได้แล้วเกมมือถือฟรีวันนี้ครับผมนะ เล่นกันได้เลยเต็มที่ครับผมนะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe แชร์แล้วก็เม้นเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสำหรับผลงานที่ผมถ้าเกิดใครอยากดูผมเล่น part ต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์กันเยอะสำหรับนี้ก็ขอไปก่อน goodbye and good night.